สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้พามาย่างเล่นจ้าพาฝรั่งมาย่างเล่นลมแห้งๆเป็ดน้ำจ้านกเป็ดน้ำ
Der er forskel på dem.
อันนี้ก็ละ น้ำเนี่ยเพิ่นว่าจะได้กินขนมปังบ่ได้บ่ขึ้นมา <laughs> บ่สิได้ทอได้เป็นการนะฮะ noise speech men vi har ikke noget mere jo. Skal vi gå den vej og købe noget brød fra tre femogtres?
Men ikke nu. Vi skal gå.
Det står ikke noget. จ้าทุกคนที่แรกว่าจะไปซื้อขนมปังมีร้านขายอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาบ่ให้บ่ให้อาหารนกอยู่นี่บ่ให้บ่ให้ขนมปังบ่ต้องให้อาหารนกเนาะ ไปจ้ะ บ่ได้กินเลยเขาบ่ให้เขาห้ามจ้ะ เขาเขียนแบบว่าเขาไอ้ อนุรักษ์ให้นกกันหากินเองจ้ะซอยตัวเองเนาะเพราะว่าคันไอ้ คนมาให้อาหารประจำให้อาหารตลอดเรามื้อหนึ่งบ่มีคนมาให้อาหารนะจ๊ะเดี๋ยวเขาหากินเองบ่ได้นะ เขาก็เลยห้าม ย่างเล่นกันจ้ะ บรรยากาศดีๆย่างเล่นนำกัน เพิ่นก็ Skal vente. Nej, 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 nej. อันนี้จ้ะไป Jo.
Hvordan gør man så, mor?
Så tak ved det der.
Det er skægt!
<laughs>
Du skal fokusere på den telefon der, lige lægge den ned.
ข้ามไปแล้วจ้ะ <laughs> Kan du det, Nikolaj? Pas på. Nej, det er dygtig. Ja, hanข้ามไปแล้ว Tag fast, tag fast. Ups, แล้วแม่จะข้ามไปยังไงอ่ะ Hvordan mor kan gå forbi?
Det ved jeg.
พอดีอันเพราะว่ารองเท้าก็บ่ได้เป็นอันนี้จ้ะเพราะว่าน้ำมันน่ะเสือกมันอยู่ใต้น้ำเนาะ เพราะว่า คันย่างลงไปตกน้ำแน่ๆ Hvordan mor mor du kan bare gå den vej, mor får ikke gå sige den vej. จ้ะย่างเป็นพ่อกับลูก เอิ้นกลับไปหารถแล้วยาขอบหน่อยมันบ่มักลม เหลือแต่คนอ้าย ย่างเหมือนกันย่างวนไปตรงนี้เนาะวนไปนี่กลับไปหารถจ้ะ ลมแห้งมันนี่ลมแห้ง
Det er godt, de har lært sådan noget her.
เนี่ย ย่างเล่นพลังงานนี่ก็ได้ อีกเหรอ ผ่านเด้อค่ะ ยิ้มหวาน ลมแห้งแต่ย่างโดนบ่ได้อื้อมึงฟังเสียงลม เย็นมือมันละ Vi skal den vej, skat.
Det har ikke fjer, nej. Det har ikke lavet fjer. เล่นย่างเล่นชมวิวกันจ้ะ
Men nu skal vi gå over de der ting.
Ja, vil du det?
Måske er der. Tror du, at vandet bevæger sig hurtigt, eller?
Nej, jeg tror, hvis det ikke fundet af hund og lort. Øh, fund og lort. Hvis der fundet mig, fund og lort, så må jeg ikke gå.
Ja, der er jo ikke så meget fuglelort her.
Nej. Ej, det mener en af den der.
Ja. Fisk har lort.
Det fisker, Nikolaj.
Skal jeg tage den?
Ja.
Er det den her?
Ja. Hent dem ud, hent dem ud.
Mm.
<laughs> ลูกได้แม่ค่ะค่ะ เก็บขวด
Er der pant på den her på?
Ja, nej. Kom, skat. Kom så.
Ja,
ได้ขวดจ้ะทุก คน
der er pant på den.
อืมมีกา
Men mor, jeg så også en flaske, og måske var der pant på.
อืมพอได้
Fordi det er tæt på, hvor den der ø var.
Skal vi prøve at gå der?
Ja, lad os prøve.
แต่ตรงนี้มีหมองไอ้ยางเนาะฝรั่งหน่อยอยาก ย่าง
Bare ikke lave fuglelort.
Jeg tror ikke, det siger ikke ret meget fugle og lort lige nu. ไปย่างไป Nej, prøv. Ja. Prøv ย้อนแสงจ้ะย้อนแสง Kan du nå det?
Det går.
Nej, det falder ikke ned. Men det bare, kan du nå skidt? ขึ้นมาจากทุกคนเพราะว่าไปตรงน้ำมันลมแห้งฝรั่งหน่อยผู้น้อยย่านปิวตกน้ำย่างทางนี่ดีกว่า ลมแห้งค่ะจ้ะย่านลูกตกน้ำบอกกลับขึ้นมาบ่ย่างแล้วย่างทางนี้ดีมาครับทางนี้ย้อนแสง
Tror du, vi skal prøve det nu, eller hvad?
Ja, vi skal bare gå der, var jo. จ้ะเมื่อกี้คันย่างกลับมาก็จะมาตรงนี้ก็นกหลายหลายก็แค่ ถ่ายมาทางนี้ก็สิย้อนแสงเด้อจ้ะว่ายัง แดด หงส์จ้ะหงส์ดำน้ำ ดำน้ำจ้ะดำน้ำหาอย่างงู จ้ะ จะย่างไปหารถแล้วไว้แล้วเดี๋ยวนี้ก็เลย Nej, slip den skat. แอะแอะ Kom. จ้าทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพามาย่างเล่นซื่อๆจ้ากำลังจะกลับไปหารถแล้วเพราะว่าลมแห้งเนาะ ลมแห้งหัวฟูหัวฟ่องหมดละ <laughs> บรรยากาศสวยๆมาฝากจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย